สวัสดีครับทุกคนพบกันเช่นเคยนะครับกับร้าน Outdoor Rangsit วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว multitool ที่ขายดีที่สุดในร้าน Outdoor Rangsit นะครับ Leatherman Wave Plus นั่นเองครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 3 ของแบรนด์ Leatherman แล้วนะครับ และเจ้าตัว Wave Plus นี้ทาง Leatherman เขาก็ให้การรับประกัน 25 ปีตั้งแต่วันผลิตเหมือนเดิมครับ
Wow.
ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัว Wave Plus นี้จะมีอะไรบ้าง และรุ่นนี้จะเพิ่มอะไรมาเป็นพิเศษบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันครับ สิ่งแรกที่ต้องมีและขาดไม่ได้ในตัว multitool ก็คือใบมีดนั่นเองครับ ตัวใบมีดทำมาจาก Stainless Steel ซึ่งมีความแข็งแรงและคมมากๆเลยครับ ขนาดของใบมีดมีความยาวที่เหมาะสม สามารถใช้งานได้หลากหลายครับ อีกทั้งยังมีเจ้าตัว Liner Lock เพื่อช่วย safety ผู้ใช้งานให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ฟังก์ชันต่อมาจะเป็นฟังก์ชันใบมีด serrate หรือใบมีดฟันหยัก ฟังก์ชันนี้จะช่วยตัดเชือกหรือวัสดุที่มีความเหนียวเป็นพิเศษครับ และก็มาพร้อมกับระบบ Liner Lock ในทุกฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันต่อมาจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของตะไบครับ ฟังก์ชันตะไบที่เจ้าตัว Wave Plus ให้มา อีกด้านจะเป็นตะไบละเอียด และอีกด้านจะเป็นตะไบหยาบครับ ฟังก์ชันนี้จะช่วยลบคมของวัสดุต่างๆที่ต้องการได้ครับ และแน่นอนฟังก์ชันนี้ก็มีระบบ Liner Lock เช่นกันครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นในส่วนของใบเลื่อย เห็นใบมีดเล็กๆแค่นี้อย่าดูถูกนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถเลื่อยไม้ท่อนใหญ่ๆได้สบายมากเลยครับ ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันบ้างนะครับ ถ้าเราเปิดออกมา ก็จะพบว่าเป็นคีมครับ เมื่อเราพับระบบ Liner Lock จะทำการล็อกทั้ง 4 ใบมีดข้างต้น เพื่อให้ฟังก์ชันคีมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแข็งแรงครับ ส่วนเจ้าฟังก์ชันคีมนี้จะมีฟังก์ชันหนีบล็อกและตัดครับ และความพิเศษของ Wave Plus ตัวนี้ที่ให้มาก็คือฟังก์ชันตัดสามารถเปลี่ยนใบมีดได้แล้วนั่นเอง เพราะเมื่อใช้ไปนานๆ จะทำให้ใบมีดหมดความคม Leatherman จึงเห็นความสำคัญในด้านนี้ Wave Plus จึงเพิ่มฟังก์ชันการเปลี่ยนใบมีดมาให้ครับ ถึงแม้ฟังก์ชันคีมจะใช้งานได้หลากหลายแล้ว Wave Plus ก็ยังมีช่องเล็กๆ ด้านล่างเพื่อใช้ปลอกสายไฟได้อีกด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ Stick Tool กันบ้างนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เจ้าตัวแรกนั้นเป็นฟังก์ชันเอาไว้สำหรับเปิดฝากระป๋องนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับไขควงปากแบน แต่มีความแข็งแรงและหนา สามารถเปิดกระป๋องที่หนาและใหญ่ได้เลยครับ เช่นเดียวกันครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะมีระบบ Liner Lock อยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ สามารถกดแล้วพับลงเก็บได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันไขควงจิ๋วนะครับ สามารถใช้กับแว่น หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดเล็กได้นะครับ และเจ้าตัว Wave Plus นี้ก็ให้มาเป็นไขควงปากแฉกและปากแบนเหมือนเดิมนะครับ สามารถดึงออกสลับฟังก์ชันการใช้งานได้เลยง่ายๆครับ และเช่นกันครับ กด Liner Lock แล้วพับเก็บได้เลยครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้เลยในเจ้าตัว multitool นะครับ ก็คือกรรไกรนั่นเองครับ ผมทดลองใช้งานจริงมาแล้ว เห็นตัวเล็กๆแบบนี้คมมากเลยนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยครับ เราสามารถพับตัวคีมเข้าหากันแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานครับ การพับเก็บก็เช่นเดียวกันครับ กด Liner Lock แล้วพับเก็บได้เลยครับ มาต่อกันเลยนะครับกับอีกด้านว่าเจ้า Wave Plus ให้ฟังก์ชันอะไรมาอีกบ้างครับ ซึ่งฟังก์ชันแรกก็จะเป็นไขควงใหญ่นะครับ เจ้าตัว Wave Plus ให้มาทั้งปากแบนและปากแฉกเหมือนตัวเล็กเลยครับ ฟังก์ชันการสลับหัวก็เหมือนกันเลยนะครับ แค่ดึงออกมาแล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่ตามการใช้งานเลยครับ ส่วนการพับเก็บก็กดที่ Liner Lock เช่นเดียวกันครับ แล้วพับเก็บได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันที่เปิดขวดนะครับ ถึงแม้ในยุคนี้จะไม่ค่อยมีใครใช้ที่เปิดขวดกันแล้ว แต่รู้ไหมครับว่าเจ้า Wave Plus ซ่อนฟังก์ชันเล็กๆ แอบไว้ให้1ฟังก์ชันก็คือใบมีดไว้ปอกสายไฟนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าเจ้า Wave Plus ตัวนี้คำนึงถึงการใช้งานจริงๆครับ และเช่นกันครับ กด Liner Lock แล้วพับเก็บได้เลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เจ้าตัว Wave Plus ยังให้ฟังก์ชันไม้บรรทัดมาด้วยนะครับ เพียงจับพับให้ตั้งฉากกันแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานไม้บรรทัดได้แล้วครับ เจ้าไม้บรรทัดของ Wave Plus นี้สามารถวัดความยาวได้ถึง 19 เซนติเมตรเลยนะครับ สามารถวัดได้ทั้งเซนติเมตรและนิ้วครับ ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับการ mark จุด ไว้ตอกตะปูหรือเจาะสกรูให้มีความเท่ากันและสวยงามครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีเจ้าตัว Wave Plus ตัวนี้ตัวเดียว สามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชันมากๆเลยนะครับ
Wow.
ในแพ็กเกจก็จะแถมซองใส่แบบนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถพกพาสะดวก ไปได้ทุกที่ สามารถติดกับเข็มขัดได้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าไม่อยากเปิดเข้าเปิดออกใช้งานลำบาก ผมขอแนะนำคลิปหนีบตัวนี้เลยครับ เพียงคุณเหน็บกับกระเป๋ากางเกง เวลาจะใช้งานหยิบจับสะดวกง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ท่านใดที่สนใจ Leatherman Wave Plus ตัวนี้ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและราคา ได้ทุกช่องทางการติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะครับ ทางเราจะมีทีมงานคอย support ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ